จ้ามื้อนี้แม่ท่อง
ใส่แห่นะวานกบ
มาพ้อพี่พ้อน้องเพิ่นเพิ่นตึกแหไอ้พ่อ สิถ่ายรูปเออขอถ่ายลงไอ้ยู YouTube แหน่ลงโดนแล้วบ่พ่อเอาบ้านพ่อบ้านมาถ่ายรูปลง YouTube เด้อขออนุญาตถ่าย
บ้านเอ็ม
ถ่ายไปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง
พี่โซพี่เร็วเร็วบ้านโซพี่เร็วลงยูทูบด้วยเนี่ย
อ่า
หน้าแม่กันเลย ลงหยังไปเลยบ้าน
ยกยกย่างให้เบิ่งกันนะพ่อยกย่างปลาให้เบิ่งกันนะ
ปลามาโซ่มีปลาบ่นั่น
อ่า
มีหยัง ว่าท่านมีหยังครับ
เขาก็ลงบ่พ่อพาพี่พาน้องมาเบิ่งพี่น้องเพิ่นนั่นลงตึกแหค่ะ
ตั้งก็ว่าเลย
เอาหางแหได้อพ่อเด้อหางแหแล้วสิเบิ่งพ่อบ้านบ้านหาวค่ะปลาธรรมชาติพี่น้อง
ไปเจ้าพี่นะ
เดี๋ยวนี้แม่ท้องผ้ายางหอบหอบหนองพี่น้องเอ้ย
ไปพันไหนหรอกของมันหก
รอเบิ่งปลา
ปลาปะการังที่
เจียวหญ้าก็เจียวบ่พ่อ
ครับ
เอ
เกี่ยวหญ้า
อเจียวหญ้าก็เจียว
ครับ
โอ้โห
ถ่ายคลิปค่ะ
อาชีพบ่ครับ
แม่นค่ะ
เว้ยเว้ยยิ้มนะ
อ่ะ
มันบ่มี มันบ่มี
มีแต่สาหร่าย
มันมีแต่สาลาย
เล่นน้ำเนาะตั้งเล่นน้ำเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับมาทางเวียดนามครับ
ปลาบ่เข้าครับ คนหัวล้าน
อย่ากวนเด้อมือนี้เด้อ
บ่ปลามันย่านคนหัวล้าน
มาโลด
อืม
วะมันถึงยังไงบุย
เป็นเป็นปลาเจ้าของหน้าเพิ่นบ่พ่อ
บ่ครับ สาหนองเพิ่นสาสันหลวงครับเพิ่นให้ลงพี่ครับ
อ๋อ ค่ะ
สาหลวงครับ
ม่นสามีฝาหลายๆเพิ่นน้ำมันหลายอยู่ครับเพิ่นทำเด็ดเปิดลงอยู่
มีคนเอาบักง่ายขึ้นและบ่นี่
คือจะไหนน้ำลึกลึกปานนี้
ยืนห่างแหงจ้องเจาะจ้องแจะอยู่ค่ะพี่น้องว่าเดี๋ยววัน ค่ะ
ยังหนาวอยู่ครับ
ค่ะ
เที่ยงคนละปลาอยู่ใต้แบบไหน
ไทยมันไทยยิ้มแน่คนไทยนี่
ค่ะบ่ฮู้น้ำเพิ่นพออ่าเอามาเบิ่งหน่อยค่ะ เบิ่งหน่อยพ่อ นี่ปลาช่อนค่ะปลาช่อน
โอ้ยตัวนี้ละ
พ่อเราได้ปลาปลาคอใหญ่นี่
นี่ละ
ปลาคอใหญ่ตัวแรกของหนองค่ะพี่น้อง
โอ้ผมมาก่อนเพิ่นก็ลงไปแล้วพุ่นเพิ่นอยู่กลางพุ่นเห็นบ่พุ่น
เป็นได้หลายตัวแล้วบ่
ลูกพี่ลูกพี่ยกแน่นั่นเพิ่นสิถ่ายรูปยกแน่
ยกขึ้นเบิ่งยกขึ้นเบิ่ง
ผมขอใหญ่เจ้านั่น
เออ เพิ่นสิถ่ายรูปอะ
โอ้โอ้ยออกมาในขากู
ปลาช่อนนี่เงือบหญ้าค่ะ ดันหญ้าขึ้น
เดี๋ยวค่อยจกเบิ่ง
นี่เนี่ย ถึงว่า ฮะ เอาเลยเอาหู้น่ะเท่าหลายได้หู้นั่น
มันเป็นหำบ่อยู่นี่ว้า
มันเป็นถ้ำครับ
ว
แม่นบ่
อาโชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อย
โซ่โซ่อย่าลงน้ำ จับปลามือเปล่า
เอาไว้ใส่ล่ะ
บ่ได้ใส่แหค่ะ
จะเอาขึ้นแล้วบ่
ละไว้ละ
เอาไว้ กองเอาขึ้นแล้วบ่นี่กองขึ้นแล้วบ่ เห็นอยู่บ่
ได้อีกบ่พ่อ
เอา หมดมา
โอ้ยหามันก็ตื่นเบิดแมวเอ้ย
ลงหนองค่ะ
ตาสั่งเอาไปบ่มาขึ้นเลย
ลงหนองตึกปลาธรรมชาติค่ะพี่น้อง
หา
กำลังมุดค่ะ นี่นี่นี่สูตรบ่ได้ตึกแหนี่ <laughs> เอาเขาติดดังมุดเอาใส่มนต์สังทองเลยค่ะพี่น้อง
เอาเอาลงให้ข่อยแหน่ถุงแพะถุงปลาข่อยน่ะมา
เอาเอาลงแหงเดียวปากแหงไปรถ
ตายเบิดเลยเว้ย
อืมขอจบคลิปสั้น ๆ นี้นะคะเด้อสวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยว อ่าพาพี่พาน้องมาชมบนตึกแหค่ะพามาเบิ่งพี่น้องเพิ่นว่านแหค่ะพี่น้อง
ปลาตังเพิ่นว่าเอาขึ้นแล้วตัง